สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกครั้งนะคะ กับการทำคะแนนเก็บในครั้งที่สองในเรื่องความหลากหลายของสัตว์ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราทำคะแนนเก็บในครั้งที่หนึ่งไปแล้ว ในเรื่องความหลากหลายของพืช คุณครูตรวจไปแล้ว บางคนก็โอ้โหสุดยอดเลยค่ะทำได้เต็มสิบบางคนก็ได้แปดบางคนก็ได้เก้าถือว่าทุกคนทำเยี่ยมมากเลยค่ะทำข้อสอบได้ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมเลยวันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในเรื่องความหลากหลายของสัตว์เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อเหมือนเดิมแต่ความหลากหลายของสัตว์เนี่ยจะมีในเรื่องอะไรบ้างจะมีในเรื่องความหลากหลายของสัตว์แบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะในตัวอย่างการทำข้อสอบก่อนเลยค่ะ เรามาดูนะคะว่าตัวอย่างการเขียนคำตอบแล้วก็มาดูว่าตัวอย่างที่ครูบีนำมาให้เราดูวันนี้เป็นยังไงตัวอย่างที่ครูบีนำมาให้เราดูในวันนี้นะคะก็คือสัตว์ในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มที่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดอ่าเราก็จะเจอโจทย์คำถามประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่อง ความหลากหลายของสัตว์เราก็มาดูช้อยกันก่อนเลยกอไก่ก็คือมีผีเสื้อ มีกบแล้วก็มีงูช้อยแต่ละข้อนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างขอไข่ก็เหมือนกันค่ะมีกิ้งก่ามีหอยทากแล้วก็มีแมว คอควายก็คือมีแมงกระพรุนมีม้าน้ำแล้วก็มีเต่าบกนะคะ งองูก็คือมีหนูมีกระต่ายแล้วก็มีค้างคาวจำได้อยู่ไหมคะว่าในเรื่องความหลากหลายของสัตว์เราก็แบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยมีอะไรบ้างครูบีเคยสอนเทคนิคการจำแล้วว่าในเรื่องความหลากหลายของสัตว์เนี่ยถ้าเราจำไม่ได้ทั้งหมดให้เราเลือกจำอยู่หนึ่งอย่างก็คือ จำในส่วนที่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะมีอยู่แค่กี่อย่างนะ อ่าจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าประเภทใช่ไหมคะประเภทที่หนึ่งก็คือจำพวกนกหรือว่าสัตว์ปีกประเภทที่สองก็คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมคะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็สัตว์จำพวกปลาใช่ไหมคะให้เราจำอยู่ห้าประเภทนี้ถามว่าถ้านอกเหนือหรือว่า แตกต่างไปจากทั้งหมดห้าประเภทนี้มันก็จะตัดไปอยู่ในส่วนอะไรคะอ่าตัดไปอยู่ในส่วนที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูบีถามว่าสัตว์ในข้อไหนที่จัดอยู่ในจำพวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเราก็เลือกคำตอบมาแล้วก็ อ่าคำตอบข้อนี้ครูบีก็เลือกเป็นงองูนะคะแล้วเราก็มาเขียนในกระดาษเหมือนเดิมอ้อชั่วโมงที่ผ่านมาครูบีลืมลืมบอกไปว่าเขียนกำกับไปในอ่ากลุ่มห้องแต่ละห้องแล้วก็คือนอกจากที่เราเขียนวันที่แล้วก็ให้เราเขียนด้านบนตรงกระดาษด้วยว่าเป็นการเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะว่าเป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยเรื่องความหลากหลายของพืชครั้งที่สองก็คือในเรื่องความหลากหลายของสัตว์เสร็จแล้วเราก็เขียนคำตอบเหมือนเดิมค่ะว่าในข้อที่หนึ่งเราตอบอะไร เมื่อวานนี้จากที่ครูบีดูนะคะ บางคนก็เขียนคำตอบมาก็เขียนแค่กอไก่ขอไข่คอควายงองู เราอย่าลืมนะคะว่าเวลาเขียนคำตอบ เขียนกอไก่ขอไข่งองูก็จริง แต่คุณจะต้องเขียนอะไรมาด้วยคะ อ่า เขียนคำตอบข้างหลังมาด้วย เพราะว่าบางคนเมื่อวานนี้ครูบีตรวจโอ้โห แยกไม่ออกเลยว่าระหว่างกอไก่กับคอควาย เราก็เขียนให้มันชัดเจน แต่ถ้าเราเขียนข้างหลังมาแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่นหนูกระต่ายค้างคาว บางทีเราเขียนกอไก่มา หรือคอควายมาครูบีมองไม่ชัดเจนครูบีก็จะดูคำตอบข้างหลังของเราด้วยนะคะ แล้วส่วนข้อต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นข้อสอง ข้อสาม ไปจนถึงข้อที่สิบ เราก็เขียนคำตอบแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ อย่าเขียนเพียงแค่กอไก่ขอไข่คอควายงองู เพราะว่าบางทีเราเขียนมาเนี่ย อย่างที่ครูบีบอกว่าบางคนเขียนกอไก่กับคอควายเนี่ยมันใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ บางทีเขียนกอไก่ก็ดูไปดูมาอ่ะเหมือนคอควาย แต่ถ้าเราเขียนด้านหลังมาด้วยเนี่ยครูบีก็จะสามารถดูได้ว่าอ๋อคำตอบข้อนี้หนูต้องการที่จะตอบกอไก่นะ ข้อนี้หนูต้องการที่จะตอบคอควายนะครูบีก็จะได้อ่านได้ แล้วก็ตรวจไปด้วยนะคะว่าอ๋อสิ่งที่เราเขียนมาเนี่ยข้อไหนถูกหรือว่าข้อไหนผิดนะคะ ในเมื่อเราเขียนครบถึงข้อสิบแล้วอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญก่อนที่ครูบีจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนได้ก็คือเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็เขียนว่าอยู่ป สี่ ห้องไหน แล้วก็เลขที่เท่าไหร่เขียนให้ชัดเจนนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือชื่อนามสกุล ชื่อกับนามสกุลเนี่ยลืมไม่ได้ ถ้าใครไม่เขียนชื่อนามสกุลมาด้วยเนี่ยครูบีก็ไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนเนี่ยไปให้ของใคร โอเคไหมคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าตัวอย่างการเขียนคำตอบเป็นยังไง ต้องเขียนส่วนไหนบ้าง ต้องเขียนอะไรลงไปบ้าง เราก็ไปดูในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาก็ถามว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดใด จัดอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด อ่า จำได้ไหมเอ่ยว่าอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด เราก็มาดูช้อยกอไก่ มีปลาทู มีม้าน้ำ มีปลาฉลาม ขอไข่ก็จะเป็นปลากระพง มีวาฬ แล้วก็มีปลาไหล คอควายก็จะเป็นปลาการ์ตูน โลมา ปลาผีเสื้อ งองูก็จะเป็นปลากระเบน พยูน แล้วก็ปลาแรด เราคิดว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดใด จัดอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด ถามว่าเราดูช้อยแค่กอไก่ อ้าว ปลาทูก็ใช่ อย่าดูเพียงแค่คำเดียวนะคะ เราต้องดูคำที่สองแล้วก็คำที่สามด้วยว่าในช้อยกอไก่เนี่ย ในคำว่าม้าน้ำกับปลาฉลามเนี่ย ใช่จำพวกปลาไหม จัดอยู่ในประเภทปลาไหม เราต้องเทียบทั้งหมดสามคำนะคะว่าในแต่ละช้อยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามคำ จะต้องเหมือนกันทั้งหมดสามคำก็คือจะต้องอยู่ในประเภทปลาทั้งหมดสามคำนะคะถึงจะเลือกคำตอบข้อนั้นโอเคไหมคะแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ครูบีจะเฉลยครูบีจะมาเฉลยแต่ละข้อในแต่ละส่วนเนี่ยหลังจากที่เราทำเก็บคะแนนเนี่ยครบทั้งหมดสี่ครั้งและเราก็ส่งงานมาอ่าส่งข้อสอบคำตอบเนี่ยมาให้ครูบีก่อนแล้วครูบีก็จะทำการตรวจแล้วก็ให้คะแนนหลังจากนั้นเราก็จะมาเฉลยกันแต่ละข้อว่าสิ่งที่เราเลือกมาถูกต้องหรือว่าผิดบางคนเลือกข้อนี้มาเอ๊ะทำไมผิดผิดเพราะอะไรนะโอเคไหมคะต่อไปดูข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สองเขาก็บอกว่า ผิวหนังของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรนะที่เรารู้จักแล้วมันเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกคำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกก็คือสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งบนบก แล้วเขาบอกว่าต้องการดูที่ผิวหนังแล้วผิวหนังของมันเนี่ยน่าจะเป็นยังไงกอไก่ผิวแห้งไม่มีเกล็ดขอไข่ผิวแห้งมีเกล็ดแข็งมีเกล็ดแข็งด้วยจริงหรือเปล่าคอควายผิวชุ่มชื้นนะแต่ว่าก็ไม่มีเกล็ดงองูผิวชุ่มชื้นแต่ว่ามันจะมีเกล็ดอ่อนๆมีเกล็ดอ่อนเนี่ยใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าอ่านแล้วคุณก็ต้องย้อนไปดูว่าผิวหนังของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเพราะฉะนั้นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะอย่างไรลักษณะของมันน่าจะเป็นแบบไหนผิวหนังเป็นยังไงเราก็ต้องมาวิเคราะห์ผิวหนังก่อนว่าจะเป็นผิวหนังแห้งหรือว่าผิวหนังที่ชุ่มชื้น ถ้าดูผิวหนังเสร็จแล้วเราก็ไปดูส่วนที่เป็นเกล็ด สัตว์ประเภทนี้จะมีเกล็ดหรือว่าไม่มีเกล็ดหรือว่ามีเกล็ดที่แข็งแรงหรือว่าเกล็ดที่อ่อนเราก็วิเคราะห์คำตอบแล้วก็เหมือนเดิมนะคะเขียนมาอย่างเช่นคำตอบข้อนี้ตอบกอไก่ครูบีก็เขียนกอไก่ผิวแห้งไม่มีเกล็ดอันนี้ก็คือตัวอย่างที่จะต้องเขียนมาอย่าเขียนเพียงแค่กอไก่แล้วไม่รู้ว่ากอไก่เนี่ยตอบอะไรโอเคไหมคะต่อไปดูข้อที่สามกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สามเขาก็ถามว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกใดเจริญเติบโตโดยการลอกคราบอืมไม่มีกระดูกสันหลังแล้วลอกคราบได้จะเจริญเติบโตโดยการลอกคราบแสดงว่าจะเติบโตไปเป็นตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยต้องมีการลอกคราบเพราะฉะนั้นลักษณะของการลอกคราบเนี่ยเราจำได้ไหมคะว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทไหนลักษณะเป็นอย่างไรกอไก่สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้อง ลำตัวเป็นป้องเห็นป้องชัดเจนขอไข่ สัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระ อยู่ในทะเลอย่างเดียวนะมีลักษณะผิวขรุขระจริงหรือไม่คอควายสัตว์ที่มีลำตัวกลวง ลำตัวกลวงแสดงว่าภายในลำตัวเนี่ยเป็นไงคะอ่ากลวงเลยสามารถมองทะลุผ่านได้ ใช่หรือไม่หรืององูสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อจริงหรือไม่ที่มีการเจริญเติบโตโดยการลอกคราบ ลอกคราบทิ้งไว้เพื่อที่จะไป เติบโตเป็นตัวใหญ่เราคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนที่อยู่ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะถ้าเราได้คำตอบข้อที่สามแล้วก็เขียนคำตอบของตัวเองเนี่ยลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะเขียนลงในสมุดเหมือนเดิม ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาถามว่าฟองน้ำปะการัง ฟองน้ำในที่นี้ไม่ใช่ฟองน้ำล้างรถไม่ใช่ฟองน้ำที่ใช้ในการล้างจานนะคะแต่เป็นฟองน้ำที่อยู่ในทะเล เราคิดว่าฟองน้ำและปะการังเนี่ย จัดอยู่ในประเภทใด กอไก่จัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชดอก ขอไข่จัดไว้ในส่วนที่เป็นพืชไม่มีดอกหรือว่าคอควายสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองงองูแสดงว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเราคิดว่าฟองน้ำปะการังน่าจะอยู่ในส่วนไหนเราลองเลือกคำตอบดูนะคะว่าอยู่ในกลุ่มพืชอยู่ในส่วนที่เป็นพืชมีดอกหรือว่าพืชไม่มีดอกหรือว่าจะอยู่ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเราก็เลือกคำตอบแล้วเขียนลงไปในสมุดของเราเลยนะคะ ต่อไปดูในข้อที่ห้าเลย เราก็มาถึงในข้อที่ห้ากันแล้วนะคะข้อที่ห้าเขาก็ถามว่าข้อใดอธิบายความสัมพันธ์ของนกอินทรีได้ถูกต้อง ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าเรารู้จักนกอินทรีไหม นกอินทรีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงตัวของมันเป็นแบบไหนเราก็มาดูว่าอะไรที่มันสัมพันธ์กัน หรืออธิบายได้ถูกต้องเกี่ยวกับนกอินทรีกอไก่เขาบอกว่านกอินทรีเนี่ยจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นวางไข่อยู่ในน้ำจริงหรือไม่ ขอไข่ สัตว์เลือดเย็นเหมือนกันนะ แต่ว่าวางไข่อยู่บนบก คอควายนกอินทรีเนี่ยจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น แต่ออกลูกเป็นไข่จริงหรือไม่นะนกอินทรีจะออกลูกเป็นอะไร งองูจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกันแต่ออกลูกเป็นตัวเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์อยู่สองอย่างนะคะวิเคราะห์แรกวิเคราะห์คำอาวิเคราะห์คำตอบแรกเราต้องแยกก่อนว่านกอินทรีเนี่ยจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นหรือจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น ถ้าเราได้ส่วนที่เป็นคำว่าสัตว์เลือดเย็นหรือสัตว์เลือดอุ่นแล้วเราก็ไปดูต่อเลยว่า นอกจากออกเป็นสัตว์เลือดเย็นหรือว่าสัตว์เลือดอุ่นละเราก็ไปดูว่าแล้วมีการวางไข่เป็นแบบไหน จะออกวางไข่อยู่ในน้ำวางไข่อยู่บนบกหรือว่าออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่อันนี้ก็คือช้อยที่สองอ่าไม่ใช่ช้อยที่สองมันก็คือส่วนที่สองที่เราจะต้องดูต่อไปนะคะว่าความสัมพันธ์ของนกอินทรีเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงมันก็ต้องมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนถ้าบางคนบอกว่าจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นแล้วสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยต้องออกลูกแบบไหนถ้าสัตว์จัดเป็นสัตว์เลือดเย็นและจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นเนี่ยลักษณะการวางไข่หรือออกลูกเนี่ยต้องเป็นแบบไหน เราก็วิเคราะห์คำตอบดีๆแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในข้อที่ห้าเลยนะคะต่อไปดูในข้อที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หกครูบีก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อันนี้ถามถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ไม่ใช่ลักษณะนะถ้าเราอ่านมาแล้วลักษณะมันตรงกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยแสดงว่าเราตอบไหมข้อนั้นไม่ตอบนะคะเขาถามว่าไม่ใช่เมื่อวานนี้ครูบีอ่านตรวจคำตอบมาบางคนก็ถ้าเจอคำว่าใช่ไม่ใช่ให้เราเน้นตรงนี้ให้ดีว่าไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอันนี้ครูบีเน้นว่าไม่ใช่นะคะกอไก่ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อป้อง มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวอันนี้น่าจะใช่ไหมนะขอไข่สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องผิวหนังเปียกชื้นใช่หรือเปล่าคอควายสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือก เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ งองูสัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระลำตัวแยกออกเป็นแฉก อันนี้น่าจะใช่หรือไม่ เราก็เลือกคำตอบมานะคะที่บอกว่าไม่ใช่ลักษณะของสัตว์มีไม่มีกระดูกสันหลังแต่ถ้าช้อยไหนเราอ่านมาแล้วมันอยู่ในกลุ่มที่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นข้อนั้นตอบไหมคะไม่ตอบนะคะแต่ถ้าข้อไหนอ่านมาแล้ว มันไม่ใช่ลักษณะแน่นอนมันไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเราก็เลือกคำตอบข้อนั้นมาเลยนะคะโอเคไหมคะตอนนี้เราก็มา ข้อที่หกกันแล้วเราก็ไปข้อที่เจ็ดกันต่อเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดเขาก็ถามว่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เกณฑ์ใดในการแบ่งสัตว์ออกเป็นสองประเภท สองประเภทที่เรารู้จักและเราเรียนผ่านมาหรือที่เราคุ้นชินกันเนี่ยเราใช้เกณฑ์แบบสองประเภทแบบไหน กอไก่ใช้ในส่วนที่เป็นถิ่นกำเนิดเราแบ่งแยกโดยการใช้ถิ่นกำเนิดใช่หรือไม่ ขอไข่ใช้รูปแบบการหายใจมาแบ่ง ใช้รูปแบบการหายใจในการแบ่งใช่หรือไม่คอควายใช้ในส่วนที่เป็นคำว่ากระดูกสันหลัง ใช้ในส่วนที่เป็นกระดูกสันหลังมาแบ่งจริงไหมนะหรืององูใช้ในส่วนที่เป็นคำว่าการสืบพันธุ์ใช้ในการสืบพันธุ์มาแบ่งว่าออกเป็นสองประเภทที่เรารู้จักกันเราน่าจะแบ่งสองประเภทเนี่ยใช้เกณฑ์ไหนใช้เกณฑ์อย่างไรใช้เกณฑ์แบบใดแล้วก็เลือกคำตอบมานะคะว่าจะเป็นกอไก่การดูจากถิ่นกำเนิดขอไข่ดูจากการหายใจคอควายดูจากกระดูกสันหลังหรือว่างองูดูจากการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะในข้อที่เจ็ด ต่อไปในข้อที่แปด ข้อที่แปดค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่าครูบีจะมี การ แบ่งกลุ่มออกมาทั้งหมดสองกลุ่ม ข้อนี้เขาถามว่าหนูดีแบ่งสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งก็คือมีกบ งูมีตุ่นปากเป็ดมีจิ้งจก กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองก็คือมีปลาหางนกยุง มีสุนัข มีค้างคาว แล้วก็มีช้าง แล้วเขาถามว่าเกณฑ์ที่หนูดีใช้ในการจำแนกสัตว์ดังกล่าวเนี่ย ถามว่าหนูดีใช้เกณฑ์แบบไหนในการแบ่ง ในกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองหนูดีจะใช้เกณฑ์อะไรดีกอไก่ การออกลูก ขอไข่ อาหารที่กิน คอควาย การสืบพันธุ์ และงองู แหล่งที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนดี ถ้าเราเจอกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองแบบนี้ เราก็มาดูก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็นกบ งู ตุ่นปากเป็ด หรือจิ้งจก เราก็รู้ก่อนว่าไอ้ทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งสี่อย่างเนี้ย สี่อย่างเนี้ยน่าจะเป็นแบบไหน และเราก็ย้อนมาดูในกลุ่มที่สองที่เป็นปลาหางนกยุง สุนัข ค้างคาว แล้วช้าง ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เราก็มาวิเคราะห์ใส่ว่าเกณฑ์ที่หนูดีจะใช้หรือว่าเกณฑ์ที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้เกณฑ์แบบไหนดี ใช้เกณฑ์การออกลูก เกณฑ์อาหารที่กิน หรือว่าใช้เกณฑ์ที่เป็นการสืบพันธุ์ หรือเกณฑ์เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เราก็เลือกคำตอบในข้อที่แปดมานะคะว่าเราจะใช้เกณฑ์แบบไหนดี โอเคไหมคะ ไปดูในข้อที่เก้ากันต่อเลยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เขาก็ถามว่า สัตว์เลือดเย็น ผิวหนังหนา มีเกล็ดที่แข็ง หรือมีกระดองหุ้มลำตัว หายใจด้วยปอด เป็นลักษณะของสัตว์กลุ่มใดคะ เลือดเย็น ผิวหนังหนา มีเกล็ดที่แข็ง แล้วก็ยังมีกระดองที่ใช้ในการหุ้มลำตัว แน่นอนว่าหายใจด้วยปอด ถามว่าน่าจะอยู่ในลักษณะของสัตว์แบบไหน สัตว์ในกลุ่มใด กอไก่ กลุ่มนก ขอไข่ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน คอควาย กลุ่มสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ หรืององู กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เราคิดว่าสัตว์เลือดเย็นเนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มไหน นอกจากเลือดเย็นแล้วมีผิวหนังที่หนา มีเกล็ดที่แข็งด้วย อยู่ในกลุ่มไหนคะ มีกลุ่มนก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม หรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เราก็เลือกคำตอบมาแล้วก็เขียนคำตอบด้านหลังมาด้วยนะคะ เราก็มาถึงในข้อที่เก้ากันแล้ว ทีนี้ก็ไปดูในข้อที่สิบหรือว่าข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อที่สิบเขาก็ถามว่า เป็นสัตว์เลือดเย็นนะ ผิวหนังไม่มีเกล็ด ออกลูกเป็นไข่ เมื่อตอนเล็กเนี่ยหายใจด้วยเหงือก แต่พอโตขึ้นมา เปลี่ยนจากหายใจด้วยเหงือกเป็นหายใจด้วยปอด น่าจะเป็นตัวอะไรนะที่เปลี่ยนจากหายใจด้วยเหงือกเป็นหายใจด้วยปอดเมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้น กอไก่ กุ้งและปู น่ากินเลยใช่ไหมล่ะ พูดมาเนี่ยแหมไม่ใช่นะคะ มีกุ้งและปู ขอไข่ มีปาดแล้วก็อึ่งอ่าง ปาดแล้วก็อึ่งอ่างนะคะ อึ่งอ่าง คอควายมีจระเข้ มีจระเข้แล้วก็มีเต่า งองูก็คือมีปลาช่อนแล้วก็มีปลาโลมา เราคิดว่าอะไรที่ผิวหนังเนี่ยไม่มีเกล็ด แต่ออกลูกเป็นไข่ ตอนเล็กๆเนี่ยหายใจด้วยเหงือก แต่พอโตขึ้นมาก็มีการพัฒนาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่หายใจจากเหงือกเป็นหายใจด้วยปอด เราน่าจะเลือกคำตอบข้อไหนหรือว่าช้อยไหน เราก็ดูเลยว่าจะเป็นกอไก่ จะเป็นขอไข่ จะเป็นคอควาย หรือว่าจะเป็นช้อยงองู แล้วก็เขียนคำตอบมาด้วยนะคะว่าคำตอบข้อที่เราเลือกเนี่ยคืออะไร โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ครูบีก็มีเพียงแค่สิบข้ออ่าแต่อย่าลืมนะคะว่า สิบข้อที่เราพูดถึงเนี่ยเน้นเลยนะคะว่าอย่าลืมเขียนว่าเก็บคะแนนครั้งที่สองในเรื่องความหลากหลายของสัตว์ เสร็จแล้วเราก็เขียนคำตอบมา ถ้าเราไม่เขียนด้านบนมาเนี่ยครูบีก็จะไม่รู้ว่าคำตอบที่เราตอบมาเนี่ยมันอยู่ในเรื่องความหลากหลายของพืช หรือความหลากหลายของสัตว์ อันนี้ในกรณีที่บางคนตอบมาแค่ว่า ข้อหนึ่งถึงข้อสิบกอไก่ขอไข่คอควายงองูเขียนมาแค่แบบนี้แล้วไม่ได้เขียนข้างหลังมาว่าคำตอบแต่ละข้อคืออะไร แต่ถ้าบางคนลืมเขียนมาว่าเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองแต่คนนั้นเขียนมาว่ากอไก่ตอบกุ้งตอบปู หรือถ้าใครตอบเป็นขอไข่เป็นพืชมีดอกถ้าแบบนี้ครูบีก็จะแยกออกว่าเป็นในเรื่องความหลากหลายของพืช หรือว่าความหลากหลายของสัตว์นะคะสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เน้นอีกนิดนึง อย่าลืมว่าเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราก็เก็บคะแนนด้วยกันทั้งหมดสองส่วนหรือว่าสองช่องแล้วนะคะ ในเรื่องความหลากหลายของพืชและความหลากหลายของสัตว์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ